สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่1บาทก็ซื้อของได้ เป็นรายการที่พี่อันจะมารีวิวนะครับกับของราคา1บาทที่พี่อันซื้อมาจากอินเทอร์เน็ตนะจ๊ะว่าเป็นยังไงกันบ้างกับวันนี้นะครับกับฟองน้ำแว็กราคา1บาทนะครับก็ตัวนี้นะครับเป็นฟองน้ำนะครับที่เอาไว้ใส่แว็กนะครับหรือน้ำยานะครับเวลาที่เราขัดรถยนต์นะครับหรือนะครับใครไม่มีรถยนต์นะครับก็สามารถเอาไปขัดพวกเบาะนะครับพวก เบาะคอมพิวเตอร์ได้นะหรือโซฟาที่มันเป็นหนังได้นะครับซึ่งเฮ้ยเป็นฟองน้ำแบบเกรดอย่างนั้นเลยอ่ะเฮ้ยคุ้มมากนะครับในราคา1บาทนี่จ้าแต่นะครับแล้วพูดตรงๆนะมันจะมีฟองน้ำอย่างเงี้ยอยู่ราคาที่เกรดอยู่10กว่าบาทนะครับตามห้างหลายคนจะถามว่าพี่อั้นมันต่างกันยังไงเหรอชัดเจนเลยจ้ะ1เรื่องความหนานะครับ2นะครับในเรื่องของคุณภาพฟองน้ำถ้าเกิดคุณซื้อของหลัก10บาทนะครับของ ตามห้างเนี่ย คุณภาพมันก็จะดีกว่านะครับก็ต้องเข้าใจนะจ๊ะว่าของมันตามราคานะครับก็ของ1บาทกับของ10บาทมันจะคุณภาพเท่ากันไม่ได้นะจ๊ะดังนั้นเนี่ยก็ต้องเข้าใจนะครับว่าเฮ้ยของมันตามราคานะของมันตามราคามันก็จะบางกว่านะแล้วก็คุณภาพฟองน้ำมันสู้กันไม่ได้ก็แค่นั้นแหละครับแต่นะครับถ้าเกิดเราไม่ได้จริงจังอะไรมากไง ถ้าใช้เช็ดรถอ่ะพี่แนะนำนะครับไปซื้อตามห้าง10บาทดีกว่าแต่ถ้าเกิดเป็นใช้พวกเช็ดเบาะอะไรเงี้ย คอมพิวเตอร์นะครับหรือเบาะในบ้านเนี่ยใช้แค่นี้ก็พอนะ เพราะว่าคุณภาพของมันก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับดังนั้นเนี่ย ก็เนี่ยให้ดูนะครับที่มันขนาดเนี้ย การใช้กับรถยนต์น่ะฟองน้ำมันต้องมีความหนาด้วยนะจ๊ะมันต้องมีความหนาด้วยนะครับแล้วก็มีการดูดซับของแว็กด้วยเพราะเราต้องใส่ไปเยอะแต่ถ้าเกิดมันเป็นพวกเฟอร์นิเจอร์ไงทั่วๆไปเนี่ยมันไม่ได้ใช้ความหนาอะไรมากขนาดนั้นนะครับดังนั้นเนี่ยตัวนี้แนะนำนะครับสำหรับพวกเฟอร์นิเจอร์หรือพวกเก้าอี้คอมที่เรานั่งนะครับหรือโต๊ะนะครับก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดเป็น ฟองน้ำรถยนต์ก็ ถ้าเกิดคุณใส่แว็กเยอะมันจะไม่ค่อย เกาะเท่าไหร่นะครับดังนั้นเนี่ยก็ยังไม่ค่อยแนะนำนะครับแต่ว่าเฮ้ยถ้าเกิดเป็นพวกโต๊ะทั่วไปนะครับเก้าอี้อย่างเงี้ยอันนี้แนะนำนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดใครสนใจพี่ก็จะทิ้งลิงก์ร้านให้นะครับแล้วก็ซื้อให้ทันช่วงโปรโมชั่นราคา1บาทด้วยนะครับเดี๋ยวนี้ของราคา1บาทมันแป๊บเดียวแป๊บเดียวนะครับมันโผล่มาแป๊บเดียวแล้วมันก็ไปนะครับบางทีเพื่อนก็รีวิวเสร็จแล้วก็ปุ๊บเอ้ยมันไม่1บาทแล้วนะจ๊ะดังนั้นเนี่ยรอจังหวะนิดนึงนะครับเพื่อที่ให้ได้มาราคา1บาทนะครับไอ้นี่ราคาเต็มมัน5บาทแล้วมั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับแต่เพื่อนก็รอจังหวะซื้อนะครับเหลือ1บาทซื้อมาได้นะจ๊ะดังนั้นนะครับอยากได้1บาทรอจังหวะนิดนึงรอจังหวะนิดนึงโอเคครับเพื่อจบการรีวิวคลิปนี้ไปแต่เพียงเท่านี้นะครับชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วก็กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้ะ